สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล3/4ที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยร่างกายของเรานั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องประโยชน์ของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ซึ่งประโยชน์ของอวัยวะของเรานั้นทำหน้าที่อะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางเอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยขาของเรา ไปไหนไหนด้วยขาของเรา ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง เอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยขาของเรา ไปไหนไหนด้วยขาของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ เด็กๆมาดูสิคะว่าอวัยวะของเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ได้หายใจ ถ้าเราไม่มีหูที่จะฟัง ถ้าเราไม่มีมือที่จับต้อง ไม่มีขาจะเดินนะคะ ร่างกายของเราก็จะไปไหนไม่ได้นะคะวันนี้เราจะมาดูคลิปกันว่าหน้าที่ของอวัยวะในร่างกายเราทำอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทั้งความสนุกสนานได้ทั้งความรู้เยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของอวัยวะของร่างกายของเรานั่นเอง เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบกิจกรรมเหมือนเดิมเลย มาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ซึ่งใบกิจกรรมของเรามีหน้าตาประมาณไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับใบกิจกรรมของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นอวัยวะให้ตรงกับภาพบนใบหน้านะคะ หรือว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประที่คำที่คุณครูได้กำหนดให้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกคัดลายมือด้วยนะคะ เด็กๆเขียนให้สวยๆไว้โชว์ผลงานให้กับคุณครูได้รับชมไปด้วยกันเลยนะคะ เด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งมายังไลน์กลุ่มได้เช่นเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
Bass in your face.